แนวทางพัฒนากับแนวทางลาวสตาร์ครับผม ประจำวันที่ 25 กรกฎาคม 2568 นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวพัฒนากับแนวทางลาวสตาร์รวมกันอยู่ในคลิปเดียวนะครับผมรายละเอียดก็ติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่ครับก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณครับผม กดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผมแล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks ครับผมส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้นะครับอาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวพัฒนากับแนวทางลาวสตาร์นะครับผมจะมี2ใบนะครับผมคลิปนี้จะมี2ใบนะครับใบแรกก็เป็นลาวพัฒนาครับผมประจำวันที่25ครับผม กรกฎาคม 2568 นะครับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่น2ครับผม เด่น2รองเป็น9นะครับ เด่น2รอง9ครับผม เด่น3ตัวครับผม เด่น3ตัววันนี้ได้6 2 4ครับผม ส่วนรอง3ตัววันนี้จะได้0 9 6ครับผม ต่อไปก็จะเป็น2ตัวเด่นนะครับผม2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันครับผม เราก็จะเอา6 2 4ครับผม3ตัวเด่นนะครับแล้วก็0 9 6ครับผม3ตัวรองครับผม มาตัดนะครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็น2ตัวเด่น2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น2นะครับผมเด่น2เด่น3ตัว6 2 4ครับก็จะตัด2ตัวเด่นได้2 4ครับผม2 6นะครับ เด่น2รอง9ครับผมเด่นรองรวมกัน2 9ครับผม รอง9ครับผมรอง9รอง3ตัว0 9 6ครับผม ก็จะตัด2ตัวรองได้90ครับผม90กับ96นะครับ สำหรับตัวกันนะครับผมตัวกันวันนี้ก็จะมีตัวกันจากชุดรองครับผม60ครับ แล้วก็ตัวกันจากชุดเด่นจะเป็น64นะครับผม วันนี้เด่นเป็น2ครับผมเด่นเป็น2นะครับผมเราก็จะมีเลขเบิ้ลด้วยครับผม2ตัวเด่นมี24นะครับผมเลขเบิ้ลก็จะเป็น44ครับผม2ตัวเด่นมี26ครับผมเลขเบิ้ลก็จะเป็น66นะครับผม แล้วก็2ตัวเด่นมี29ครับผมเลขเบิ้ลก็จะเป็น99ด้วยครับผม สำหรับ4ตัววันนี้ครับผม4ตัววันนี้ก็จะได้9 6 2 4นะครับผม4ตัววันนี้ได้9 6 2 4นะครับ วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางลาวพัฒนาครับผม ประจำวันที่ 25 กรกฎาคม 2568 นะครับ วันนี้ได้เด่น 2 รอง 9 ครับผม เด่น 3 ตัว 6 2 4 รอง 3 ตัว 0 9 6 ครับผม เด่น 2 รอง 9 นะครับเด่น 3 ตัว 6 2 4 รอง 3 ตัว 0 9 6 ครับผม เด่น2ตัวครับผม24 26 29รอง2ตัว90 96ตัวกันเป็น60กับ64ครับผมระวังเลขเบิ้ลด้วยนะครับผม44 66 99ครับ4ตัววันนี้จะได้9624ครับผม อีกครั้งนะครับผม2ตัวเด่นนะครับ24 26 29 2ตัวรอง90 96ตัวกันเป็น60กับ64ครับผมระวังเลขเบิ้ลด้วยนะครับผม44 66 99ครับสำหรับ4ตัวในวันนี้ก็จะได้9624นะครับผม4ตัว9624ครับ อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่น2รอง9นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่น2รอง9ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่24ครับผม24กับ96นะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผม แอดก็จะขอเน้นไปที่24กับ96ครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวพัฒนานะครับผมคลิปแนวทางลาวพัฒนาวันนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม คลิปแนวทางลาวพัฒนาวันนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมต่อไปก็จะเป็นคลิปแนวทางลาวสตาร์ครับผม ใบนี้ก็จะเป็นสำหรับแนวทางลาวสตาร์นะครับผม แนวทางลาวสตาร์ครับผมประจำวันที่25นะครับผม25 กรกฎาคม 2568 นะครับ สำหรับแนวทางลาวสตาร์ในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ก็จะได้เด่น1ครับผม เด่น1รองเป็น0นะครับ ลาวสตาร์ครับผมวันนี้ได้เด่น1รอง0ครับผม เด่น3ตัวครับผม เด่น3ตัววันนี้ได้116ครับผม ส่วนรอง3ตัววันนี้นะครับผม501ครับ ต่อไปก็จะเป็น2ตัวเด่นนะครับผม2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันครับผม เราก็จะเอา116นะครับผม3ตัวเด่นครับแล้วก็501ครับผม3ตัวรองครับผม มาตัดนะครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็น2ตัวเด่น2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น1นะครับผมเด่น1รอง0ครับเด่น3ตัว1 1 6กับรอง3ตัว5 0 1นะครับผม ก็จะตัด2ตัวรองได้2ตัวเด่นนะครับผม2ตัวเด่นได้1 0ครับผม11นะครับ11นี่เราก็จะแปลงเป็น12ด้วยนะครับผม1 2ตัวครับผม15ครับผม เราสุดท้ายเลย16ครับผม ตัวกันครับผมตัวกันวันนี้ก็จะเหลือแค่05นะครับผมตัวเดียวเลยครับเพราะว่า10ก็ ไปติดอยู่ที่ชุดเด่นแล้วนะครับผมแล้วก็15ก็จะไปติดอยู่ที่ชุดเด่นแล้วครับผมชุดรองก็จะเหลือแค่05ตัวเดียวเลยครับผมวันนี้ตัวกันก็ไม่มีครับผม วันนี้ตัวกันก็ไม่มีนะครับผมแนวทางลาวสตาร์ครับผมวันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม แนวทางลาวสตาร์ครับผมตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางลาวสตาร์ครับผมประจำวันที่ 25 กรกฎาคม 2568 นะครับผม วันนี้ได้เด่น1รอง0ครับผม เด่น3ตัว1 1 6รอง3ตัว501ครับผม เด่น1รอง0นะครับเด่น3ตัว1 1 6รอง3ตัว501ครับผม เด่น2ตัวครับผม10 11 12 15 16รอง2ตัว05ตัวกันไม่มีครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่น2ตัวครับ10 11 12 15 16รอง2ตัว05ตัวกันไม่มีครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่น1รอง0นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่น1รอง0ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่10ครับผม10นะครับผม10กับ16ครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่10กับ16ครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวสตาร์นะครับผมก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวสตาร์กับลาวพัฒนาในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ